ขั้นตอน
เพราะฉะนั้นตัวนี้ทานอาหารแล้วแบบมันมีความสุขในความรสชาติของอร่อยความสุขที่เจ้าของร้านต้อนรับอย่างดีและความสุขที่ทานของที่ฮาลาลด้วย
ครับผม ครับ ครับผม
นะครับนะฮะเพราะนั้นขอทานต่อนะครับ
ค่ะ
ครับ
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ท่านผู้ชมครับสองอาพาตะลุยนะครับวันนี้ผมกับอาจารย์บูบักนะครับเราอยู่ที่ถนนสายไหม
อัลลอฮฺ ครับ ครับผม ครับผม ครับ
นะครับซึ่งก็ไม่ห่างไกลจาก YATEEM TV มากนัก
ประมาณสัก
จั บ กิโลมาเนี่ยประมาณสัก
8 หรือ 9 กิโลไม่ถึง
8-9 กิโลเท่านั้นนะครับ
10 กิโลหรอกนะครับประมาณนั้น
คือถ้ามาเส้นหทัยราษฎร์ตรงเข้ามาอย่างเดียวนะครับ
ครับผม
ถึง YATEEM TV เนี่ยนะครับ
ครับผม
นับต่อไปอีกสัก8 กิโลหรือ9 กิโลนะครับก็จะถึงที่นี่นะครับ
ครับ ตรงเลยนะพี่น้องขึ้นสะพานมาเลยคุณผู้ชมขึ้นสะพาน
คือสะพานตรงอย่างเดียวตรงอย่างเดียวนะครับเป็นสายไหม
แล้วมาเห็นป้ายสายไหม18อ่านป้ายซอยนะ
18 นะครับ ครับ
แล้วก็ร้านก็จะอยู่หน้า
ร้านอยู่ปากซอยเลยนะครับ
ปากซอยนะครับก็จะเห็น
ตัวนี้เส้นนี้มุ่งตรงไปสู่ดอนเมือง
ดอนเมืองได้ครับผม
นะฮะ ที่นี่มีร้านนะครับ Brothers Kitchen ฮาลาลคิวซีนสายไหม
อืม ครับ ครับผม
นะครับเป็นอาหารสไตล์ฟิวชั่นแต่ที่เด็ดกว่านั้นก็คือเขามีเป็ดปักกิ่งที่หาทานยาก
ครับผมอาจารย์ นี่แหละ ของเด็ด
นะครับเป็ดย่างที่รสชาติ ไม่แพ้ที่อื่นเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
เจ้าของร้านนะครับบอกว่าอยากจะให้มาลองกันนะเปิดร้านนี้เนี่ยเพื่อที่จะรองรับพี่น้องมุสลิมที่จะมาหาอาหารที่ตัวเองหาทานยากๆอย่างเช่นเป็ดปักกิ่งเป็ดย่าง
ครับ ใช่ครับครับ
นะครับรวมถึงอาหารฟิวชั่นอื่นๆที่รสชาติไม่แพ้ที่อื่น
หาทานโหสุดยอดมากอาจารย์แถมมีร้านกาแฟด้วย
นะครับ ร้านกาแฟด้วยข้างๆกันนะครับ
ร้านกาแฟเนี่ยเจ้าของเดียวกันบาริสต้ากาแฟผมดื่มแล้วที่นี่
เจ้าของเดียวกัน นะ อร่อยไหม
อร่อยมากนะครับชอบสุดยอด
นะครับ แต่วันนี้เนี่ยจะมาทานเป็ดปักกิ่งกัน
จ้ะนะครับอันนี้เป็นเมนูเด็ดเลย
นะครับไปพบกับ พี่เก๋นะครับซึ่งเป็นเจ้าของร้านรออยู่ข้างในแล้ว
ครับ
ใครที่เคยรู้จักร้าน
อะไรฮะ
พีพีสุกี้ที่อยู่อ่อนนุช้เมื่อหลายสิบเมื่อ10
โอ
30 ปีก่อนนะครับ
นี่เลย
นี่เขาเป็นน้อง เขาเป็นน้องแล้วก็ รสชาติอาหารนะครับสูตรตำรับต่างๆนั้นถ่ายทอดมา
ไม่แพ้กันเลย ครับผม
พอสมควรทีเดียวไปพบข้างในกันนะครับแล้วก็ไปทานของอร่อยๆกันนะครับสองอาจจะพาไปตะลุยครับ
ครับ ไปครับ Butter Kitchen นะครับไปเลยนะครับข้างในเลยครับ
ได้ครับผม เข้ามานั่งที่ร้านแล้วครับท่านผู้ชมครับ Brothers Kitchen นะครับร้านนี้อยู่ที่สายไหมผมเนี่ยอยู่ผ่านตรงนี้มาตลอดนะครับ
ครับ
ไม่ค่อยได้เจอคือไม่รู้ว่ามีร้านนี้อยู่นะฮะน้องทีมงานเราบอกว่าร้านนี้เนี่ยเขามีมาพักใหญ่แล้วแล้วก็มีคนมาทานเยอะมากนะครับวันนี้มาทำความรู้จักกับเจ้าของ
ตรงร้านนี้เลย ครับ
นะฮะพี่สาวแสนสวยที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ
เราเรียกเขาพี่เก๋แล้วกันนะครับแต่ว่าพี่เก๋ช่วยแนะนำชื่อจริงนามสกุลจริงอีกสักรอบนะครับได้
ครับผม
ได้ค่ะอัสสลามุอะลัยกุม
ไหมฮะ
แล้วสลามครับ
ค่ะชื่อจัญญลักษณ์กาญจนบูรณ์ค่ะ
จันยลักษณ์กาญจนบูรณ์นะครับ
ค่ะ
จันจลักษณ์
จัญญลักษณ์ค่ะ
จันจลักษณ์
จันยลักษณ์การอย่าเน้นมากนะครับ
จัญญลักษณ์ค่ะ
เรียกว่าพี่เก๋แล้วกันนะฮะ
นะครับผม
ได้ค่ะ
นะครับร้านนี้อยู่สายไหม
อ่า
ซอย 18 ค่ะอาจารย์ค่ะ
18 ซอยสายไหม 18คือถ้ามาจากYATEEM TV เนี่ยนะครับ วิ่งมาฮะออกจากซอย YATEEM TV เนี่ยเลี้ยวขวามาเนี่ยผ่าน สี่แยกตลาด วงศกรนะครับตรงมาเรื่อยๆประมาณสัก
วงศกร
3-4 กิโลก็จะถึงตรงนี้
ค่ะอยู่เยื้องๆ
ใช่
อยู่เยื้องๆตลาด
ตลาด AC
อ่
AC นะครับ
ใช่ค่ะ
าต้องอย่างเดียวเลยนะครับ
แต่ก่อนอื่นต้องถามก่อนว่าพี่เก๋เป็นคนแถวนี้มานานหรือยังฮะเพราะสายไหมนี่เราไม่เคยรู้เลยว่ามีพี่น้องมุสลิมมาอยู่แถวนี้
ก็จริงๆแล้วเนี่ยพื้นเพเดิมเนี่ยครอบครัวอยู่มาทางแถวคลองตันนะคะ
เอ้าเหรอครับ
ค่ะคลองตันแล้วก็เคยทำร้านอาหารที่พีพีสุกี้ตรงอ่อนนุช
อ๋
อ๋อจำได้
ค่ะ
อ
แล้ว
แล้วก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้เพราะว่าตอนนั้นทำธุรกิจแล้วรถมันติดมากค่ะอาจารย์
อืมครับ
อืม
ช่วงคลองตันแล้วเขาทำถนน
ครับ
ก็เลย
โอ้ตั้งแต่สมัยนู้นตั้งแต่สมัยคลองตันกำลังทำสะพาน
ใช่ค่ะใช่ก็เลยติดต่อต่างประเทศรับฝรั่งบ่อยก็เลยย้ายมาอยู่ดอนเมืองดีกว่า
ทีนี้ดีกว่าครับครับ
ซึ่งตอนนี้ก็เป็นจุดที่อยู่หลังดอนเมืองพอดี
ก็เลยเป็น ใช่ค่ะใช
อืม่
ครับแต่ว่าพื้นเพเดิมเนี่ยเป็นคนยะหวานะครับแล้วก็ทำธุรกิจของตันและที่นี่เนี่ยมาทำธุรกิจจริงๆไม่ใช่ร้านอาหาร
ยะหว่าค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
ทำธุรกิจ
ก่อสร้างค่ะค่ะ
ก่อสร้างนะครับ
ครับ
ทำพวกก่อสร้าง
ก่อสร้างมาตลอด
อืม
ค่ะ
แล้วทำไปทำมาทำไมถึงมาเปิดร้านอาหาร
เพราะว่าแถวนี้หา
มันคนละลายกันเลยนะครับ
คนละลายเลยค่ะเพราะว่าแถวนี้
ครับผม
อาหารฮาลาลช่วง5,
ครับผม
6, 7 ปีที่แล้วเนี่ยร้านมุสลิมแถวนี้ไม่มี
อ่า ไม่มีเลยใช่
ค่ะ แล้วเราก็จะค่อนข้างลำบากในการทำอาหารหาอาหารทาน
อืม อืม
อืม
อืม
ก็เลยต้องทำเอง
ทำเองเลย
ใช่ค่ะทำเองแล้วอย่างชอบทานเป็ดมาก
แสดงว่าอยู่ตรงนี้มาหลายปีแล้วใช่ไหมฮะ
10 กว่าปีแล้วค่ะใช่ค่ะ
10 กว่าปีแล้ว
อืมครับผม
ตอนนั้นร้านอาหารมุสลิมหายากมากแถวนี้
ไม่มีเลยค่ะก็จะมีแบบข้างทางเป็นข้าวมันไก่
ไม่มีเลยนะฮะ แม้แต่ตอนนี้เองเนี่ยถ้า จะหาแถวสายไหมนี่ก็น้อยมาก
ใช่
น้อยมากค่ะน้อยมาก
นะครับน้อยมากนะครับอาจจะเป็นร้านที่เพิ่งจะเปิดกัน
ใช่ค่ะ
ครับ
ใหม่ๆทำเองซะเลย
ทำเองซะเลย
จากกระนั้นเลยใช่ไหม
อืม
อยากกันนะเพราะว่าชอบทานเป็ดปักกิ่งมาก
ทำเอง อ๋อครับผม
แล้วลูกชายก็ชอบทานมาก
อืม อืม
แล้วก็เป็ดย่างก็ชอบทานมาก
ครับผมอืม
แล้วพอแต่ละร้านที่จะไปเนี่ยต้องขับรถไปไกล
ครับ
อืม
ไกล
มากอะค่ะ
ไกล
ครับผม
ก็เลยคิดว่าทำเองซะเลย
มาก
โอ้
แล้วเป็ดปักกิ่งเนี่ยคือพูดถึงอาหารทางร้านทั่วๆไปเนี่ยหายากอยู่แล้วแถวนี้นะ
ใช่
ค่ะ
เป็ดปักกิ่งยิ่งหายาก
ยิ่ง
จะ
ใหญ่
หายากใหญ่ใช่ค่ะ
เจอเป็ดปักกิ่งนะจริงๆครับพี่เก๋หาทานยากจริงๆ
อ่า
ใช่ไหมคะอยากให้อาจารย์ลองแล้วดูว่าอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่า
ครับผม อืมครับผม
แต่ว่าร้าน Brothers Kitchen เนี่ยไม่ใช่มีขายเป็ดอย่างเดียว
ไม่มีอย่างเดียวค่ะ
อืม
มีอย่างอื่นด้วย
เราก็พยายามทำเป็นเหมือนฟิวชั่นเมนู
เป็นฟิวชั่นเมนู
อืม
ใช่ค่ะเพราะว่ามุสลิมรุ่นใหม่เนี่ยเขาชอบร้านสวย
ร้านสวยถ่ายรูปสวยครับ
เมนูถ่ายรูปสวย
เรียกว่ามันเป็นสุนนะใหม่ว่าเวลาจะทานต้องถ่ายรูปลงเฟซก่อนถึงจะทานได้
ใช่ค่ะ เลยก็เลยเป็นเจ้าของที่ค่อนข้างวัยรุ่นก็เลยทำตามกระแส
นี่
<laughs> เออครับผมครับ
นี่
ทำตามกระแสมีลูกวัยรุ่น
มีลูกวัยรุ่นช่วยคิดพวกเทรนด์ต่างๆด้วย
ใช่ค่ะ
ครับผม
นะครับ
ก็เลยอยากจะมีที่ที่ให้ชาวมุสลิมหลายๆท่านเนี่ยทานฮาลาลถูกหลักศาสนาแล้วก็
มาอืม ครับ ครับผม
สะอาดสะอ้านมีห้องละหมาดแล้วก็
อืมโอ้ ครับผม
เป็นเมนูสมัยใหม่เพราะที่นี่เนี่ยแม้กระทั่งโทษนะคะ
ครับ ปาจีนครับผม ครับผม
ส้มตำปลาร้ายังมีเลย
เนาะอ้าวใช่
ถามจริง
จริงค่ะส้มตำปลาร้
อื
ตกล
า
ม
งBrother Kitchen เนี่ยทำไมถึงชื่อ Brother Kitchen
ใช่ไหมคะก็คือลูกชายสองคน
มีลูกชายสองคน
อืมครับผมสองคนพี่น้อง
ใช่ค่ะเป็นคุณหมอ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับพี่เก๋เนี่ยนะครับลูกชาย 2คนครับคนหนึ่งเป็นแพทย์
<laughs> ค่ะ
คนหนึ่งเป็นทันตแพทย์
ค่ะ ทันตแพทย์ค่ะ
นะครับ สังเกตได้จากโลโก้ของร้าน
ค่ะ
นะครับเป็นช้อนกับส้อมช้อนเนี่ยเป็นหมอ
ซ่อมค่ะ <laughs> ช้อนเป็นหมอ
ส้อมเนี่ยเป็น
ซ่อมเป็นหมอฟัน
หมอฟันทันตแพทย์
ค่ะ
แต่หายากนะผมว่าพี่กับน้องที่จะทำอะไรคู่กัน
คือหายากตรงที่ว่า
เป็นหมอ
ครอบครัวที่มีลูก2คนและลูก2คนเนี่ยส่งเรียนหมอทั้งคู่
เป็นหมอทั้งสองคนเลย ครับ
ค่ะ
เป็นความผมว่า
ความภาคภูมิใจนะ
เป็นความภาคภูมิใจของคุณพ่อคุณแม่
ภูมิใจค่ะ
ใช่ครับภาคภูมิใจ
ก็เขาก็มีความฝันเขาก็อยากมีคาเฟ่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแต่คงไม่มีเวลามาเพราะว่าดูแลคนไข้เยอะ
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
ค่ะคุณแม่ก็เลยมาทำก่อน
ใช่
ทำให้ก่อน
ก็
ใช่ค่ะ
เป็นความฝันของลูกแต่ว่าเป็นความเหนื่อยของพ่อกับแม่
<laughs> ของคุณแม่กับคุณพ่อค่ะ
นะฮะ
แต่ก็มีความสุขนะ
คุณแม่ก็พ่อนั่งให้กำลัง
ใช่ค่ะ
คุณพ่อมีความสุข
ใจอยู่ตรงนู้นนะครับ
<laughs> คุณพ่อเป็นวิศวกร
มีครับ
เป็นวิศวกร
ค่ะ ค่ะ
พี่เก๋เนี่ยเป็น บรรณากรไหมฮะนักตกแต่งภายในป่ะแล้วเป็นอะไรฮะ
ไม่ใช่ค่ะ เป็นจบนิเทศศาสตร์ค่ะ
จบนิเทศศาสตร์ถึงว่าทำไมเราเอ๊ะทำไมเราคุยกับพี่เก๋ทำไมมันดูแบบมันลื่นไหลใช่ไหม
ค่ะ <laughs> มันลื่นไหล
ลื่นไหลมากนะเขานิเทศเอง
ครับ
อ่า
แต่ว่าอยากจะบอกว่าเนี่ยดูจากการแต่งร้านอะไรนะข้างหลังเนี่ยนะครับนี่
ที่เห็นอยู่ ดูข้างหลังร้านข้างหลัง
ค่ะ
ฝีมือพี่เก๋หมดเลยนะ
มันคือ มันคืออะไรทำมันเป็นคำ
นี่
เป็นเม็ดคริสตัล
เป็นคำนามของเนาะแต่ว่าที่เห็นข้างในเนี่ยพี่
มันไม่ใช่ รูปภาพหน่อยชมพูมันเป็นคริสตัลเป็นเม็ดเม็ดเรียงทีละเม็ดทีละเม็ดที
นะ
ใช่ค่ะใช
ละเม็ดทีละเม็ด่ แล้วไม่ใช่อันเดียวมัน3อัน กี่หมื่นเม็ดฮะเนี่ย
ใช่ค่ะ ทั้งหมดเนี่ย56,000เม็ดค่ะ
56,000 เม็ด
ไอ้ที่เป็น
เป็นเม็ดคริสตัล
คริสตัล
คริสตัล
นะคะใช่ค่ะ
เล็กๆ
เล็กๆหูทำ
อาจารย์ลองไปดูก็ได้นะคะฝึกสมาธิ
โอ้ยพี่เก๋ก็แค่ผมว่าต้อง100 เมตรผมก็ไม่ไหวแล้ว
เพราะฉะนั้นวันนี้ที่บอกท่านผู้ชมว่าเราจะมาที่ร้านที่
ไปไม่ได้ไปไม่ได้ ครับผม อืม
เราเข้ามาถึงร้านนี้เรารู้สึกว้าวมากนะครับคือมีความตื่นตาตื่นใจกับการตกแต่งร้านนะครับกับรูปแบบการนำเสนอกับการต้อนรับของเจ้าของร้านอย่างพี่เก๋นะครับแล้วก็
ครับ ว้าวจริงๆครับผม ครับผม ครับลูกชาย
สามีด้วยนะครับเพราะว่าเขาถือว่าเขามีของอ่ะ
บางทีค่ะ
เขามีของแล้วพอมาอยู่ตรงสายไหมเนี่ยเหมือนของทุกของมันถูกซ่อนไว้
ใช่
ใช่ไหมร้าน
ถูกซ่อนไว้
ไม่เราไม่รู้มาก่อนประมาณนั้นนะใช่ไหม
อาหารที่อยู่ในไลน์ที่พี่น้องมุสลิมเราในกรุงเทพจะไปกันได้เนี่ยก็
ครับผม
ส่วนใหญ่ก็อยู่เส้นพระราม 9ใช่ไหมเส้นรามคำแหง
ใช่ คูขวา
ใช่ค่ะ
คูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับผม
แต่มาอยู่สายไหม
เริ่มแปลกแปลก
เปิดมานานยังพี่เก๋เปิดมานานยังฮะ
ไม่นานค่ะ27พฤษภา
27 พฤษภา
อืม
2563
คือเปิดช่วงโควิดด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมช่วงที่แบบ
โอ้โห
ตอนนั้นวันออกอีดออก
อ๋อเดี๋ยวนะพฤษภา
อ่า
อีดวันแรกเลยค่ะวัน
อ๋อเอ๋วันแรกใช่ใช่
โอ้ตอน
ออกอีด
ครับ
นั้นโควิดเขาเริ่มปิดกันตอนเดือน มีนาเมษาใช่ไหม
มีนาใช่
ใช่ค่ะ
มีนาเมษาพฤษภา
17 18 มีนา
แปลว่าเตรียมร้านในช่วงโควิดพอดี
ใช่ค่ะ
แล้วก็เปิด
ทำเปิดเลยค่ะ
อัลลอฮฺอักบัร
ก็เป็นออกอีดปุ๊บก็มาทาน
คิด
Family เลยเพราะว่าเขา Social Distancing เขาไม่ให้ไปไหน
อืม ครับ ครับผมก็
ก็เลยเลี้ยงครอบครัวในร้านตัวเอง
ตอนที่เริ่มเปิดร้านในตอนนั้นยังไม่คิดว่าจะมีโควิดไม่มียังไม่มีปัญหาเดิมตอนที่เราเตรียมร้านนะ
มีแล้วค่ะ
มีแล้ว
มีอ๋อตอนที่เตรียมร้านยังไม่มี
คือเรา ตอนที่ทำร้านเนี่ยยังไม่มีนะครับพอทำร้าน
ใช่ค่ะ
เนี่ยสักพัก
เรียบจะเปิดปุ๊บมีโควิดนะครับซึ่งถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเขาบอกเก็บไว้ก่อนยังไม่เปิดพักก่อน
โควิดมีพอดี เก็บไว้ก่อน
แต่นี่เปิดคิดได้ไง
<laughs> คิดได้ไงเราต้องสวนกระแสค่ะ
เออ สวนกระแส
อืม
สวนกระแสเพราะว่าลูกค้าจะไม่มีอาหารทาน
อ๋อ
อื
เพราะฉะนั้น
อ๋อ
ม
เราก็คิดว่าถ้าเราเปิดตอนเนี้ยอย่างน้อยอ่ะ
ก็เท่า ให้ลูกค้าได้ทาน
ก็ให้ลูกค้าได้ทานอาจจะเว้นระยะ
อืมครับผม ครับ
เพราะว่าโต๊ะเราก็
อืม
ค่อนข้างจัดตามที่รัฐบาล
อ่าฮะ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 
คือพี่เก๋คิดเป็นห่วง
สั่งห้าม เป็นห่วง
เป็นห่วงลูกค้าด้วยเป็นห่วงคนที่
ค่ะ
ไม่คืออันนี้คือเป็นการคิดเรียกว่าคิด
หาอาหารทานยาก
ตีลังกาคิด <laughs> เรียกว่าอะไรคิดนอกกรอบคิดนอกกรอบ
<laughs> คิดนอกกรอบค่ะ
อืม
คือในขณะที่คนบอกว่าเอ้ยช่วงนี้มันช่วงซบเซาเราเบรกไว้ก่อนเราไม่ลงทุน
แต่นี่ลุยเต็มที่
แต่ แต่นี่ลุยเลยใช่ไหมลุยเลย
นี่ลุยเลยค่ะ
แล้วก็ไม่สนใจว่าเขาจะประกาศผ่อนปลนเพราะตอนนั้นยังไม่ผ่อนปลนเนี่ยใช่ไหมครับ
ยังค่ะยัง
ยังพฤษภายัง
แต่ว่าคืออนุญาตให้นั่งกินในร้านได้แต่ขอให้ distancing
ครับผม
ใช่ค่ะ
ครับผม
นะก็เปิดเลยแล้วเป็นไงว่าพอเปิดปุ๊บมาเป็นไงครับเสียงตอบรับจากลูกค้า
ค่ะ ก็แรกๆก็ยังช้าๆอยู่
ช้าๆ
ค่ะก็ยังลูกค้ายังไม่ทราบ
อืม
เราก็ต้องมาปรับพวกออนไลน์
อืม
เพื่อที่จะให้สอดคล้องกับว่าถ้าเราเปิดร้านเนี่ยเราต้องมี Active Sale ใช่ไหมคะก็ต้องให้ลูกค้ามีออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่งกลับบ้าน
ครับ อืมอืม อ๋อก็คือมี delivery
แล้วพอใช่ค่ะแล้ว
อ๋อเป็นอีกทาง
ลงทุนค่ะเปิดไฟให้ลูกค้าเห็นทุกวัน
อ๋อให้ชัดเจน
ไม่เข้าก็ไม่ว่าแต่ให้เห็น
เออ
<laughs> โอ้แน่นอนจริงๆ
ร้านฉัน เปิดไฟโชว์ร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ผลนะคะ
โอ้โหนี่นะ อืม
ลูกค้าก็จะเป็นย่านแถวนี้
เป็นจุด
อืม
ใช่ค่ะ
นี่ไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน
แล้ว
ไม่คือจริงๆแล้วถ้าที่ผมทราบเนี่ยคือพี่เก๋เนี่ย
ไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน ครับผม อืม
จากธุรกิจที่ทำอยู่คือเรื่องก่อสร้างใช่ไหม
ครับ อืม
ค่ะ
ตรงเนี้ยมันไม่ใช่ธุรกิจหลักมันคือธุรกิจเสริมที่เป็นความฝันของลูกๆ
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
พูดง่ายๆว่าภาษาต้องเรียกว่าทำเอามันอ่ะใช่ไหมคือแบบว่า
ก็อยากได้ตังค์อยู่นะอาจารย์
จะได้ตังค์ด้วยนะจะได้ตังค์ด้วยแต่ว่าเรามีความทำ
<laughs> อยากได้ลูก
แต่ว่าทำ
แบบทำด้วยมีความสุขทำไม่
มีความสุขใช่
คือมีความสุขไง
ได้ทำด้วย
ค่ะ
ใช่ใช่
ความเครียดบางคนเนี่ยเขาทำธุรกิจตอนนี้เนี่ยเขาเป็นหนี้เขากู้มาอะไรมานี่คือเขาต้องเฮ้ยมันต้อง
ใช่ค่ะ
ใช่
ได้ป้าได้ยอดใช่ไหมครับแต่ของเราเนี่ยคือ
ค่ะ
มาเถอะมาก็ได้ไม่มาก็ได้
ค่ะ อันนี้ต้องยกโทษเอ้ยยกต้องยกความดีให้สามีสามีให้ตังค์ให้ยืมตังค์ก่อน
อ่า อ๋อเหรอครับ
<laughs> อ๋อเอาพี่ผู้ชายให้ยืมตังค์
นะ
ให้
ก่อน
ต้อง
ยืมตังค์
ใช่ไหม
ดูแลให้ดีนะต้องดูแลให้ดี
ก่อนดูแล <laughs> ประมาณนี้
อ้าวเป็นแล้วเออ
<laughs>
ค่ะ
ครับผม
ก็ทำให้มีร้านนี้เกิดขึ้นมานะครับพอเปิดมาแล้วผมเชื่อว่าจาก
ก็เป็นรูปร่างขึ้นมานะครับ
connection ที่มีอยู่เนี่ยลูกค้าที่มาไม่ใช่มุสลิมอย่างเดียวแน่นอน
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมครับมีเพื่อนๆมี
ใช่ค่ะมีเพื่อนๆแล้วลูกค้าย่านแถวสายไหมเนี่ยทุก
ญาติพี่น้องต่างๆมาด้วย เพื่อนๆของลูกด้วย
ครับ
คน happy กับข้าวหมกค่ะ
จริงเหรอฮะ
อืมอ๋อมีข้าวหมกด้วย
ใช่ค่ะเดินเข้ามาเนี่ยเราแบบว่า
ห้ามมีแล้วนะ
งงมากเลยว่าเอ๊ะทำไมคนพุทธเนี่ยอยากทานข้าวหมก
ครับ อื
เขาหากันนะ
ม
เขาหากันใช่ค่ะ
คนพุทธนะใช่ใช่
ใช่ใช่
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ตอนเปิดมาบอกว่าร้านเนี่ยพูดถึงเรื่องเป็ดปักกิ่ง แล้วบอกมันมีส้มตำ
ส้มตำ
ส้มตำ
ปลาร้า
ปลาร้าค่ะ
ปลาร้าก็มี
แล้วมามีข้าวหมก
มีข้าวหมกอีกด้วย
ข้าวหมก
ผมเริ่มเครียดแล้วเนี่ยผมเริ่มเครียดแล้ว
ก็ฟิวชั่นไงคะอาจารย์ฟิว
ตกลงตกลงตกลง
ครับผม
ชั่น
ร้านนี้มีอาหารประเภทไหนบ้างครับ
ก็เป็นฟิวชั่นก็
ฟิวชั่น
อืม
คือสปาเกตตี้ก็อร่อย
อืมทำอยู่แล้วโอ้
อ๋อ
อะไรที่เราชอบทานเราทำหมดเลย
ไอซี
เพื่อที่
อ๋อ
อาหารไทยไหมฮะอาหารไทยไหมฮะ
จะตอบโจทย์อาหารไทยก็มีต้มยำกุ้งก็มี
โอ้
เอาแล้วไง
ต้มต้มแซ่บเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตกลงวันนี้เนียดมากินอะไรกันเนี่ยเราสองคนเนี่ย
คือแบบใจแรกอะนะ
<laughs>
อ๋อ
ตั้งใจแรกคือจะกินเป็ด
ที่นี่อร่อยคือส้มตำทอด
ส้มตำทอดด้วยเอา
โอ้ส้มทอดก็มี
ค่ะ
แล้วไง
น้องๆหลายคนเขา
ส้มตำทอด
โอเค
ต้องลอง
ต้องลองร้านนี้ด้วยนะครับแล้วเราจะได้ไปบอกกับประชาชนครับว่าส้มตำทอดที่ไหนอร่อยที่สุดแต่ที่แน่ๆนะครับ
ค่ะต้องลองค่ะ <laughs> ค่ะ
เออ
เป็ดปักกิ่ง
ใช่ค่ะ
นะครับเป็ดปักกิ่งที่นี่ต้องลอง
อืม
ค่ะ
นะฮะแล้วมีอะไรที่อยากให้เราลองฮะ
เป็ดย่างค่ะอาจารย์เป็ดย่างเป็ดย่างเราเนี่ย
เป็ดย่าง
ไม่รู้สิเรามั่นใจว่าของเราอ่ะชนะเล
ฮัมเลยเหรอิ
ศค่ะอาทำบุรีละชนะเลิศ
คือเป็ดปักกิ่งเนี่ยใครที่อ้างว่าเอ้ยเป็นรายแรกรายเนี่ยอย่าเพิ่งพูด
อย่าเพิ่งพูด
อย่าเพิ่งพูดมาชิมตรง
อืม
ต้องลองที่นี่
นี้ก่อน
จะเพิ่ง
ก่อน
มาชิมนี้ก่อน
แน่ใจประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่ได้รับกันนะ
แม้แต่คุณต้องมานี่ก่อนเลยฮะมาต้องมานี่ก่อน
<laughs> โอเคฮะ
<laughs>
มาเทอร์ก่อน
เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยว เราสองคนเนี่ยคุยกับพี่เก๋เนี่ยผมว่าถ้าคุยกันทั้งวันคงไม่จบเพราะพี่เก๋มีเรื่องเล่าเยอะมากนะครับ
อืมครับสนุกด้วย
ค่ะ
แต่วันนี้มาทานข้าวนะครับแล้ว
นะฮะโอเค
ค่ะ
ก็จะ มาดูเป็ดปักกิ่ง
ครับ
เป็ดปักกิ่ง
นะครับรวมทั้งอาหารฟิวชั่น อื่นๆที่พี่เก๋อยากจะให้เราลองทานดูนะครับ
ครับ
ค่ะ
เพื่อที่ว่าท่านผู้ชมที่ชมเราแล้วอยากจะตามมาเนี่ยนะฮะ ก็เดี๋ยวจะบอกนะว่าเส้นทางมาอะไรยังไงในช่วงท้ายรายการนะครับ
ใช่ ครับผม
ค่ะ
ร้านนี้นะครับพี่เก๋อยู่ตลอดใช่ไหมฮะอยู่ตลอดนะครับมาแล้วต้องมาคุยกับเจ้าของร้านนะครับอาหารไม่ได้อร่อยอย่างเดียวคุยกับเจ้าของร้านก็อร่อยด้วยนะฮะเอาละครับเดี๋ยวเราไป
อยู่ตลอดค่ะ ค่ะ ค่ะ
พักกันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็
ครับผม
ลงไปทานอาหารข้างล่างกันนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
แล้ว ท่านแนะนำมาจากYATEEMเดี๋ยวยินดีลดให้ 10%
โอ
นั่น
ค่
้นี่ไง
ไงนั่นไงนั่นไง
ะ
พี่เก๋บอกให้ก่อนเลย
นะฮะ
ค่ะ
โอเคครับสักครู่ครับเดี๋ยวมาพบกันครับ
คุณใจดีมาก
ผู้ชมครับนี่ก็คืออาหารนะครับที่
นี่แหละ
วางอยู่เต็มโต๊ะในช่วงของ
ครับ สองอาพารีวิว
2R พารีวิวนะครับจากร้าน
ครับผม
Brothers Kitchen ร้าน Cuisine สายไหมนะครับวันนี้
ครับผม
ค่ะ
พี่เก๋แล้วก็ที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับเราเพิ่งจะเจอนะครับก็คือ
ครับ
บางชุมเละนะครับหรือเป็น
ครับ
ผู้จัดใครเป็นผู้จัดการใครครับสองคนเนี่ย
น่า
ให้
คนนี้
จะเป็นถ้
เขาก็ได้
ผู้จัด
าเป็นผู้จัดการ
การนะครับผู้จัดการนะครับ
อ๋อครับผม อืม
แต่ว่าเป็นอันนี้เป็น supporter เบื้องหลัง
supporter ค่ะ
นะฮะ
ในทุนใหญ่
แต่ทุนใหญ่
ในทุนใหญ่นะครับก็ขอเรียกสั้นๆว่าบังแล้วกันนะฮะ
ดีมาก
ได้ค่ะ
อ่าครับ
ครับผม วันนี้เราก็จะมาทานอาหารร่วมกันซึ่งเป็นอาหาร
ครับผม
เป็นเพียงแค่บางส่วน
ฟิวชั่น
อืม
ของร้านนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
มีอีกหลายร้อยเมนูที่ยังไม่ได้นำมาเสนอวันนี้
ใช่ ครับผม
มีหลายอย่างที่พี่เก๋คุยว่าอร่อยนะฮะนี่เห็นแล้วเต็มจานมาเลยนะครับ
ใช่ค่ะส้มตำทอด
ส้มตำทอดนะครับแล้วก็อีกหลายๆอย่างก็คงต้องให้พี่เก๋ได้แนะนำนะครับ
ส้มตำ ครับ
ค่ะ
หรือบางจะแนะนำก็ได้เชิญเลยครับสองท่านเลยครับ
ก็คิดว่าทาง
ต้อง
ผู้หญิงน่าจะถนัดกว่า
ใช่ฮะเชิญครับ
ครับผม
ก็อันนี้นะคะเป็น เมนูเด็ดเหมือนกันก็คือไก่ย่างจิ้มแจ่วซึ่งเราจะเสิร์ฟมาเป็นเซตแล้วก็มีข้าวเหนียว
ครับ
มีข้าวเหนียว
แถม
ข้าวเหนียว
ด้วย
ให้
ด้วยนะฮะ
นะฮะ
เซตเนี้ย129 บาทเท่านั้นเองค่ะ
โอ้ยมัน
ค่ะ
เหรอ
นี่จานมาเริ่มเลยนะครับ
ใช่ค่ะใช่
ถูกมากเลยฮะ
ก็คือจะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่า
อืม
happy
ครับผม
มาแล้วไม่ต้องทานเยอะก็อิ่มได้
แต่
อยากจะให้มุสลิมเราได้ทานถูกหลัก
ครับ
อืมอาจารย์
ศาสนาแล้วก็อร่อยค่ะ
แต่เท่า
ครับ
มีข้าวเหนียวประมาณนี้
นิดนึงแต่สูตรไก่ย่างเนี่ยถ้าทาน จะแตกต่างกับไก่ย่าง
อ่า
จริงป่ะฮะ
จริงฮะเพราะ
ลองชิม
ผมเป็นคน
ว่าลองชิมดู
เลยค่ะ
ไม่เชื่ออะไรง่าย
ไม่เชื่ออย่าเชื่ออะไรค่ะถ้าไม่ได้ลอง
ๆขอชิ้นเอาชิ้นง่ายๆขอชิ้นนี้ก็ได้โอ
ใช่ค่ะ
อ๋อละอาจารย์ว่าไป
เคครับ
แล้วก็ให้ส้มตำเป็นเซตคืออยากทานเซต
ก่อน อ๋อมีอาจารย์มี
อ๋อนี่
นี้จบ
ส้มตำเป็น
มีส้มตำ
เลย
เซตได้ไหม
มาด้วยคือเซตนี้เนี่ยทั้งไก่ย่างทั้งแจ่วทั้งส้มตำแล้วก็ข้าวเหนียว
ครับ เขาจะไปด้วยกัน
129 บาทจบเลยนะ
129 ใช่ค่ะจบเลยค่ะ
อืม
เนี่ยแค่นี้อิ่มแล้วนะอาจารย์วัด
จานลองค่ะ
ครับใช่ใช่ใช่บิสมิลลาห์ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
มันต้องแจ่วหน่อยๆต้องแจ่วหน่อย
คือผมเนี่ยผมต้อง
ยกทั้งตัวยกทั้งชิ้นเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับคือผมไม่ต้องเฉลี่ยเพราะว่ามีอีกหลายอย่าง
<laughs>
<laughs> เฉลี่ยก่อนอาจารย์ผมเฉลี่ยก่อน
เป็นคนรู้จักวางแผน
วางแผนดี
วางแผน <laughs> ต้องวางแผนก่อนนะ
จะหอมเครื่องเทศค่ะ
อืม
ใช่คือ เราเคยทานไก่ย่าง
อืม
โบราณไก่ย่างกะทิ
ค่ะ
อืม
นะทุกพวกแบรนด์ต่างๆ
ค่ะ
ครับ
แต่นี่มันไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อืม
มันมียี่หร่ามันมี
อืม
กลิ่นของเครื่อง
อืม
เครื่องเทศใช่
เทศ
ใช่ครับ
ค่ะหอมไหมคะ ไม่อร่อยติได้นะคะ
อร่อยมากครับ จากที่อาจารย์ว่ามันมี
อันนี้ว่าเป็นสูตรของยะหวาป่ะฮะเนี่ย
กลิ่นยี่หร่าด้วย
ก็ยะหว่ามั่งไม่ยะหว่ามั่งก็
นะฮะ
มันมี
ผสมผสมไป <laughs> เพราะคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็เสียหมดแล้วไม่รู้จะถามใครดี
อืมครับผม
ใช่ไงมันมี
แต่ยะหว่าเนี่ยเรื่องอาหารก็ไม่ใช่รองใครเหมือนกันนะ
อ่ะ
ค่ะ
ในชุมชนยะหว่าพี่น้องยะหว่าหลายคน
เออใช่ใช่มันไม่เหมือนเจ้าอื่น
นะฮะ ใช่ครับมีความเป็น
มันมีกลิ่นของเครื่องเทศ
เครื่องเทศใช่
เพราะเราไม่ต้องใช้กะทิอะค่ะอันนี้จะไม่ทำกะทิไม่มีกะทิไม่ได้ราดกะทิ
อืม
จะเป็นไก่หมักล้วนๆเลยค่ะ
อันนี้แปลกอันนี้แปลกแปลกนะ
ครับผม อืมทำบินละ
ส้มตำก็จี๊ดจ๊าด
ครับผม
แล้วก็ส้มตำทอดเนี่ยค่ะอาจารย์ลองทานส้มตำทอดดู
อืม อืม
ส้มตำทอดก็ต้อง
ต้องยกไปทั้งแพรเลยไหมคะ
นะฮะ
ตำทอดก็ต้องยกแพนะฮะแล้วก็เอาน้ำราดใช่ไหมครับ
ค่ะยกแพรค่ะ
อืม
วันนี้ขนาดตั้งไว้พักใหญ่แล้วยังกรอบอยู่เลยนะครับ
ครับผม
แล้วอันนี้ก็คือจานที่ให้ลูกค้าจริงนะคะไม่ได้ให้เพราะ
ครับ มันจะพอก่อน
ไม่ใช่ว่าเพราะว่าถ่ายรายการนะไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ว่ามาถ่ายรายการใช่ค่ะ
อืม
จานขนาดนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นี่คือส้มตำทอดนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับผม
ต้องขอเมนูอะลูก
อืม
ต้องดูเมนู
นะครับอร่อยมากครับ
ยังกรอบอยู่ไหมคะอาจารย์
ครับ
กรอบอยู่ฮะ
อยากให้ท่านผู้ชมมา อยากให้ท่านผู้ชมมาทานที่นี่นะ
ผมกำลังวิเคราะห์น้ำราดอยู่ว่า
ลูกค้าชอบมากเลยอะค่ะ บางคนมานี่ตั้งใจทานแต่ส้มตำทอดเลย
อืม อืม
แล้วก็อันเนี้ยข้าวผัดรถไฟ
อืม
เพราะว่าสมัยก่อนบนรถไฟเขาต้องขายข้าวผัดแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ กระผัดซีอิ๊วดำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
ตอนที่บอกว่ารถไฟผมนึกว่ามันจานยาวๆเป็นรถไฟ
<laughs>
อ๋อเป็นข้าวผัดที่เขาขายในรถไฟใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ก็เลยตั้งชื่อ
แต่รุ่น เราเนี่ยต้องเคยทานมา
เคย
สมัยก่อนนะครับ
ที่เรียกว่าข้าวผัดรถไฟเนี่ยคือมันเป็นข้าวผัดแบบ
ได้ดี
ที่ขายบนรถไฟสมัยก่อน
ที่ขายบนรถไฟที่เขาจะผัดกับซีอิ๊วดำใช่
อืม
ใช่ค่ะใช
ไหมฮะ
ใช่ใช่
่
เรียกว่าเป็นข้าวผัดแบบ ง่ายๆโบราณโบราณกำปงกำ
ข้าวผัดโบราณ
ข้าวผัดโบราณ
ปง
ใช่ค่ะ
นะฮะที่แม่ทำให้ลูกไปกินโรงเรียนอะไร
ใช่
ใช่ค่ะใช
เงี้ยนะฮะ
อืม่
ลองหน่อยสิ อืม
ทำอยู่นะ
ใช่
อาจารย์มาอีกแล้ว
มาแล้ว
อาจารย์มาอีกแล้วอ่ะ
นี่ค่ะเป็ดปักกิ่ง
ผมบอกว่า
อาจารย์ลองเป็ดก่อนเนาะจะได้ราด
ครับ ได้ครับได้ครับ
นี่นะคะ
ก่อนที่ผมจะจัดการเป็ดปักกิ่งผมขอจัดการกับเป็ดย่างก่อนนะครับ
มา เป็ดย่างก่อนค่ะ
อืม แต่กันก็เลยไหม
เป็ด
นี่
อันนี้
ย่าง
เป็ดย่าง
ทานกับน้ำซีอิ๊วนี่นะฮะ
เป็ดย่างนะก็ต้องทานกับน้ำซีอิ๊วนะฮะน้ำซีอิ๊วนี่นะครับใส่พริกนิดๆนะครับ
อืม ครับผม
นี่
เป็ดย่างอันนี้ที่พี่เก๋คุยนะคุยหนาว่า
ใช่ใช่
คุยนะคุยนะ
อร่อยนะครับ ผมขอลองหน่อยครับ
สมคำล่ำลือ
นุ่มไหมคะ
อืม
เป็ดอวบอ้วน
อืม
นุ่มนี่แค่ครึ่งตัวเองนะคะเนี่ย
คือชิ้นมันใหญ่นะ
นะฮะ
ใช่ค่ะนุ่ม
แล้วผมใส่ไป 2 ชิ้น
อ๋อ
ผมกลัวจะกินไม่ทัน ทั้งภาพเรา
ช่างภาพไม่ชักภาพไม่ทัน
แต่ว่า มันเป็น2 ชิ้นที่เคี้ยวง่ายมาก
นะฮะ
นุ่มใช่ไหมคะ
มันนุ่ม
นุ่มนะ
ไม่กระด้าง
แล้วหนังมัน
แต่
หนังมันไม่เหนียวอ่ะ
ค่ะ
อืม
จะหนังกรอบย่างใหม่
อืม
ยอมละยอ
ๆยอม
ยอมนะ
มละยอ
ยังคะ
ผมขออนุญาต
ไม่ขี้โม้นะอาจารย์เนาะ
มละ
ชิมนะ
ท่านผู้ชมครับเป็ดย่างอร่อยจริงๆก่อนที่จะไปเป็ดปักกิ่งนะครับขอ
ไปไหนพี่
ค่ะ อาจารย์ต้องลองต้อง
ลองแกง
ลอง
ลอง
ลองให้ครบทุกอย่างนะฮะ
ทานลองครบทุกอย่าง
ค่ะ
อืม
อันนี้แกงสดๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไม่เราไม่ใช้เป็นแบบว่าทำเป็นชามๆอะค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
อืม
สั่งทีก็ตักทำที
ครับที่
ครับ
โอ้ถึงว่าดูจากอาการของผักต่างๆแล้วมันคือของทำสดๆยังสดอยู่นะ
มันยังสดอยู่ ฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่ของทำทิ้งไว้
อืม
นะฮะอันนี้ทานกับโรตีนะครับ
อาจารย์จะย่อยได้ประเดี๋ยวอาจารย์ต้องไปวิ่ง
อืม
อาจารย์ก็วิ่งสายวิ่ง
อร่อย
แต่ผมวิ่งกัน
เครื่องแกงอันนี้ signature ที่ร้านทุกอย่างนี่คือ signature หมดเลย
อันนี้เนื้อโคขุนนะ
อืม อืมจริงเหรอ
ใช้เนื้อโคขุน
อันนี้อร่อยครับผู้ชม อร่อยมาก
อืม
คือแกงมัน เนื้อมันเนื้อเปื่อยดี
จ้ะ
แล้วคือเป็นแกงที่ทำเป็นถ้วยๆทำ
ค่ะ
อืม
ถามหรือเปล่า
นี่ต้มไก่ใบมะขามป่ะคะ
ใบต้มไก่ใบมะขาม
ค่ะ
อืม
อืมเป็นไงครับ
ต้มแซ่บไก่ใบ
เป็นใบมะขาม
ท่านผู้ชมครับอาจารย์บักตอนนี้
มะขาม
รู้สึกว่าจะอืด
ทานไม่ทัน
ผมยังนั่งงง
ครับไม่ใช่หรอกคือแกมองไปถึงเป็ดปักกิ่งแล้ว
นั่ง
อ๋อ
ข้ามช็อตใช่ไหม จึงนั่งงงอยู่ในดงเป็ด
ดวงอาหารดวงอาหารฟิวชั่น
ดงอาหาร ของบราเธอร์อยู่นะครับ
ก่อนจะไปเป็ดกินนี้ให้หมดครึ่งจานแล้วค่อยกิน
โอ้โหอาจารย์
<laughs> ตัดกำลังนะ
ถ้าขึ้นจานนี้ผมแย่เลยนะเนี่ย
เอาลอง
อันนี้เราย้ายออกไปก่อนไหม
แต่นิดเดียวนิดเดียว
ได้ได้
บัสมาตี้หน่อย
ลองนิดนึงลองนิดนึง
น้อยเดียวน้อยเดียว
ลอง
ข้าวหมกที่ว่าเพื่อนพี่น้องต่างสนิทมาแล้วบอกอยากทอดทานตัว
ใช่ค่ะ
ฮะ
นี้ใช่ไหมฮะ
อ๋ออันนี้เลยใช่ไหม
คือไม่มุสลิมจ๋าแต่ก็ไม่จืดชืดไม่ใช้สีคุกอะค่ะ
ใช่ไหม ครับผม อ๋อ ครับผม
เป็นเครื่องเทศล้วนๆใช่ค่ะ
นี่ใช้ข้าวบาสมาตีใช่ไหมฮะ
อือ
ใช่
รสชาติด้วย
จานลองทานกับเนื้อยังคะเนื้อข้าวหมก
ครับ อืม
อืม
ใช้ได้ไหมคะ
เอามากินแล้ว
ได้ครับข้าวมันนุ่มดีฮะ
ทาน ครับผม ทานข้าวบาสมาตีเลย
คือหุงข้าวได้ คือข้าวบาสมาตีเนี่ยมันเป็นข้าวที่
ใช่ใช่
อมน้ำ
ค่ะ
อืม
นะครับถ้าใส่น้ำไม่มากเนี่ยมันจะแห้ง
คนเป็น ก็แข็ง
จะแห้ง
กระด้างนะครับ
ใช่ใช่
แต่นี่เขาจะ
แต่นี่มัน
ใช้นมสดนะ
อ๋อ
อืม
อ่า
มันถึงนุ่มมากเลยนะ
นุ่มมากใช้นมสด
อืม ทานก็ต้องบอกว่า
ทานยังไงครับ
เนี่ยค่ะ
ทานยังไงก็
ก็เปิดฝาแล้วก็หยิบเป็น
เปิดฝา
นะฮะ
อันนี้เกี่ยวกับมันไหมฮะ
เหมือน อันนี้น้ำซุปของ
อันตามสุก
ของข้าวหมก
อันนี้ค่ะ
อ๋อนะฮะอ้าว
นะฮะ ของข้าวหมก
แล้วให้
อ๋อ
เปิดฝาแต่ละอันนะฮะก็
โอเคครับ
อ้าว
เนี่ยค่ะมันก็
จานนำร่องไปก่อน
จานน้ำร่องก่อนค่ะ
ผู้ชมครับนี่คือพริกนะไม่ใช่หนังยางนะ แต่ใครจะว่าหนังยางไม่ใช่นะครับคือพริกก็ทำสวยงามมาก
<laughs> เนี่ยน้ำจิ้มที่เกบอกว่าต้นทุนมันจะสูง
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหมฮะบิสมิลลาห์
ใช่ค่ะ
แล้วก็
นี่ก็เหมือนกันใช่ไหม
ใช่เหมือนกันฮะ
โอ้เดี๋ยวครับบิสมิลลาห์
จานเลือกอันกรอบๆเนี่ยอันนี้กรอบปะเอาอันเนี้ยกรอบๆนี่ก็กรอบ
นี่ก็กรอบฮะ
อืม
กรอบ
จาน
ครับ
นี่เชฟเรานี่ ชำนาญเลยนะดูจากหนังที่แบบบางแล้วก็กรอบเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
อืม บิสมิลลาห์ ท่านผู้ชมครับ
อันนี้ช่วยชูรสได้ที่นะมันเปรี้ยวๆนะ
ตักนี่อร่อยใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับอร่อย
ที่ลอนดอนเขา
แซ่บ
มีเราถึงบอกเอ๊ะมัน
เพราะว่าเพื่อนเป็นแอร์โฮสเตสบอกลอนดอนเขาต้องกินกับพริกดอง
ครับ ลอนดอนเขากินเป็ดปักกิ่งด้วยเหรอฮะ
เขามีร้านโฟร์ซีซั่นที่ดังๆอะค่ะ
อ๋อ
อืม
เป็นไงคะอาจารย์
ทำแล้วครับ
กรอบดีใช่ไหมคะ
ครับผม
มันกรอบมาก
น้องๆก็อยาก
กรอบมาก
อืม
น้องๆช่างภาพ เหลือข้าวหมกไว้ให้
<laughs> เนี่ยค่ะเนื้อเป็ด
เนื้อเป็ด
นี่เนื้อเป็ดที่เลาะมาจากหนังนี้เนี่ยก็
ที่จะมีใช่ค่ะ
ใช่
คือจะมาทำเป็น
ใช่ค่ะ
ผัดกะเพรา
กะเพราเป็ด
ครับ
ใช่ค่ะ แล้วเราทำกะเพรากับอะไรนะคั่วเกลือ
เพื่อ
คั่วเกลือ
เป็ดคั่วเกลือ
อืม นะฮะอืม
อ๋อ
อร่อยมาก
กะเพราเราอร่อยนะฮะเลยอยากให้ทานเพราะว่ามันทำได้หลายๆเมนูเหมือนกัน
ครับ
ครับผม
ท่านผู้ชมครับ
เมี่ยงเมี่ยงเมี่ยงก็ได้
คือทานแบบนี้ต้องบอกว่าทำดีร้านนะฮะคือ
นะครับจอบเลยฮะกด
เราในฐานะเป็นมุสลิมเนี่ยเราหาอาหารแบบนี้ทานยาก
ใช่ครับ
อาหารที่จะฮาลาลเนี่ยวันนี้ดีใจมากๆนะครับมาเจอเจ้าของร้านที่เป็นมุสลิม เชฟเป็นมุสลิมนะครับแล้วทุกคนเนี่ยดูแลจัดการเรื่องของการเตรียมวัตถุดิบในการทำอาหารเนี่ยใส่ใจในเรื่องของความสะอาดเรื่องของความฮาลาลด้วยเพราะฉะนั้นตัวนี้ทานอาหารแล้วแบบมันมีความสุขในความรสชาติของอร่อยความสุขที่เจ้าของร้านต้อนรับอย่างดีและความสุขที่ทานของที่ฮาลาลด้วย
เนี่ย ครับทุกขั้นตอน ครับผม อืม ครับ ครับผม
นะครับนะฮะเพราะนั้นขอทานต่อนะครับ
ค่ะ
อะไรนะ
แล้วช่างภาพก็ต้องเกรงใจนะฮะ
อืม
เป็นไงคะช่างภาพอยากลองไหมคะ
บิสมิลลาห์ มาบอกเดี๋ยวก่อนว่างั้น
มีข้าวหมกเหลือไปให้
<laughs> กรอบนะฮะ
โอ้เสียงยังกรอบอยู่เลยนะอาจารย์
ยังกรอบอยู่เลย
เสียงยังมาอยู่
คริสปี้สุดๆเลยอ่ะ
ยังเสียงยังมาเลย เสียงเป็นสิ่งที่บ่งบอกนะ
อร่อยมาก
ครับ
นะครับ
ดังกรุบกรุบ
อืม <laughs> นะครับจะมีป้ายอย่างนี้เลย
นี่คืออาหารที่ อยากจะบอกว่าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้แล้วครับว่าวันนี้ดีใจมากนะครับได้ทานอะไรที่เราอยากทานนะครับแล้วก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่หาทานได้ง่ายๆนะครับแถมมาอยู่ใกล้ๆYATEEM
ป้ายจะติด ครับผม ครับ
TV เราด้วยนะครับไม่ไกลจากYATEEM TV ใครที่อยากจะมาที่นี่นะครับ
ครับผม
นับจากYATEEM TV ตรงเรื่อยมานะครับมาที่สายไหม นับซอยเรื่อยมาซอย
ใช่ค่ะ 18
สายไหม 18อยู่ปากซอยเลยนะครับ
ปากซอยนะครับ
ครับ
มีที่จอดรถค่ะ
อยู่จอดรถอยู่ด้านหลังอย่าลืมนะครับว่าร้านนี้เนี่ยเขามี2ร้านคู่กัน
ค่ะ
เป็นร้านกาแฟด้วย
ครับ
นะครับกาแฟที่ผมทานอยู่เนี่ยเป็นร้าน
นี่ครับ
ของ
Good
กูดมูด
ลูกชาย
Mood ค่ะ
กูดมูดนะ
กู๊ดมูดนะครับเป็นกาแฟอันนี้เป็น
ค่ะ
ครับ
dirty นะฮะ
นี่ครับกาแฟของร้านนะ
ครับก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะครับก็ต้องให้เจ้าของร้านนะครับได้ พูดคุยกับท่านผู้ชม อาจจะให้ช่วยบอกแนวคิดในการทำธุรกิจ
ค่ะ
เห็นว่าสองท่านนี้ทำธุรกิจอย่างมีความสุขนะครับอยากจะให้แบ่งปันความสุขตรงนั้นให้กับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
พี่หญิงก่อนฮะ
ก็จริงๆแล้วตั้งความตั้งใจของทำร้านอาหารเนี่ยก็คืออยากให้พี่น้องชาวมุสลิมจริงๆเนี่ยได้ทานอะไรที่ถูกหลักศาสนา
ครับผม ครับผม
อาหารอร่อยราคาไม่แพง
ครับ
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องไปไกล
ครับผม
ค่ะ แค่นั้นแล้วเราก็อยากจะตั้งใจทำให้ดีแล้วก็พัฒนาเมนูไปเรื่อยๆค่ะ
อืม
ผมเชื่อฮะผมเชื่อจริงๆนะ
ครับครับ
ค่ะ
เชิญบังครับ
จริงๆแล้วเนี่ย
ครับผม
พูดถึงเรื่องอาหารมันก็เกี่ยวข้องการจัดการระบบการทำงาน
ครับผม
แล้วก็มีขั้นมีตอน
ครับ
ซึ่งทุกอย่างเนี่ย มันต้อง ใช้ความใส่ใจและเข้าใจ
อืม
เพราะในขั้นตอนของเราถ้ารู้ดีโจทย์ของเรื่องอาหาร เรามองถึงสิ่งความสะอาดความถูกต้อง
ครับผม ครับ
อีกอย่างถึงเราออกมาแล้วเนี่ยมันก็มี
ครับ
ทำอย่างไรให้ทุกขั้นตอนเนี่ยมีความถูกต้องในส่วนกระบวนการที่จะเป็น
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นในสิ่งที่ประสบการณ์ที่มาหรือเป็นอยู่ หลักการในการทำงานหลักการที่ใช้เนี่ย
ครับ
เป็นสิ่งที่ตรงเนี้ยนำพาในสิ่งบางอย่างที่จะให้หรือตอบโจทย์ให้กับลูกค้า
ครับ
คือจะบอกว่าธุรกิจที่ตัวเองทำในเรื่องของ ขายวัสดุก่อสร้างเนี่ย มันหล่อหลอมเราให้มาทำตัวนี้ได้โดยใช้หลักที่เราเคยเรียนรู้จากนั้นมาใช้ตัวนี้ได้เหมือนกัน
เพราะหลักการประสบการณ์ที่ผ่านมาด้วยในเรื่องของการเรียนการทำงานเพราะมันเป็นพื้นฐานทั้งหมดนะ
มัน
ครับ
ครับผมครับก็ต้องขอบคุณนะครับพี่ทั้งสองท่านมากนะครับอย่างที่บอกนะครับวันนี้นะครับมีความสุขมากๆนะครับกับการรับประทาน
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ใช่ใช่ครับ
อาหาร อร่อยด้วยนะครับแล้วก็ได้แนวคิดอะไรดีๆจากทั้งสองท่านด้วยนะครับวันนี้สองอาพาตะลุยคง
ค่ะ
อืม
ต้องลาท่านผู้ชมไปด้วยแบบทีนี้ร้านเปิดทุกวัน
เปิดทุกวันค่ะ
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
10 โมงถึง4 ทุ่มเอ้ย 11โมงค่ะบางโทษ sorry 11โมงถึง 4 ทุ่ม
ถึง 4 ทุ่ม ประมาณ 11 โมง 11 โมงถึง 4 ทุ่มเปิดทุกวันที่สายไหม
ครับผม
ปักกิ่ง
ครับผมแท้
18 แล้วถ้ามาจากYATEEM TV นะครับบอกว่ามาจากรายการ2อาพาตะลุยนะครับมีบัตรสมาชิกYATEEM TV มาถึงที่นี่นะครับบอกกับพี่เก๋
ค่ะลด 10%เลยค่ะ
ลด 10% นะครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์
ค่ะแล้วเป็ดปักกิ่งเนี่ยจองแค่1 ชั่วโมงรอไม่นานหน้าไม่งอรอไม่นานค่ะ
แต่แจ้งล่วง
คือ
ไม่งอ
หน้า
มาถึงร้าน
ครับผม
มาแจ้งล่วงหน้า
แจ้งล่วงหน้า
1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมง
ก็ทาน
ก่อน
เท่านั้นโอ
ได้เลย1 ชั่วโมง
ครับ
เคครับ
เท่านั้นค่ะ
ผม
โอเคครับลากันไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับผม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับผม
ครับ
เป็ดคั่วเกลือ
เป็ดคั่วเกลือนะครับ
เป็ดคั่วเกลือ
อันนี้คือถ้าเป็นเซตใหญ่เนี่ยก็จะได้
เนี่ยค่ะ
ครับ
สองเซตนี้
อ๋อเลยนะ
ใช่ค่ะ
แถมไปด้วย
ใช่ค่ะ
คือไม่ต้องจ่ายเพิ่ม
ไม่ต้องจ่ายเพิ่มใช่ค่ะ
เพราะมันอยู่ในนี้อยู่แล้ว นะฮะ
อืม
เพราะบางที่เนี่ยเขาให้เนื้อไม่เต็มค่ะ
เป็ดคั่วเกลือ
ครับอ๋อ
เราทั้งตัวนี่
ตอนนี้แบบ ทั้งหมดเลยนะ
ให้หมดทั้ง
ใช่ค่ะ
ยกให้หมด
ตัวเลย
ยกให้หมดเลยค่ะ
นะครับ อืม
เราซื่อสัตย์ค่ะ
ครับ ยกให้หมดเลยทั้งนี้คือถ้าเป็นชุดใหญ่เนี่ยได้รวมหมดเลยใช่ไหมนะครับรวมหมดเลย
ใช่ค่ะ